สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องปรวรรต ชาแนลนะครับ จะเริ่มเบิ่งการล้างมดลูกนะครับ การล้างมดลูก ไอ้ นี่เป็น เป็นช่วงเช้านะครับ ผมจะล้างไป หนึ่งหลอดนะครับก็ เฮ็ดทำการเหมือนการผสมเทียมเลยครับ นี่ครับ มันก็ค่อยไหลลง เป็นเป็นยาที่เราผสมไว้ จากเมื่อคืนนะครับ ตอนเช้าเรามา ทำการล้าง ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนเช้าจะมีหนองออกมาหลายครับ ไป ล้างเช้า หรือจะเป็นล้างเช้า เช้ามื้อนี้กับเช้ามื้อ มื้ออื่นก็ได้นะครับ ปกติก็ล้างครั้งเดียว แต่ว่าผมบ่แน่ใจว่าเห็น หนองออกมาหลายนะครับ ผมก็จะล้างสองรอบนะครับ หนองก็จะมี มีกลิ่นนะครับ กลิ่นเหม็น จะบ่เหมือนกันกับเอ่อ เป็นกระเพาะปัสสาวะนะครับ กระเพาะปัสสาวะจะบ่มีกลิ่น ถ้ามันลงเร็วมันก็จะเหมือนกันกับน้ำเชื้อแหละครับ ถ้าลงเร็วเกินไปมันก็จะ เอ่อ มีการหย่อนแหน่เล็กน้อยเราก็จะค่อยเฮ็ด มื้อนี้มีมีธุระนะครับ แต่ว่าก็ให้ล้างก่อน เขายังกินอาหารอยู่เลย ผมก็ทำการล้างก่อน เพราะว่า มีส่งน้ำเชื้อนะครับ ช่วงเช้า